สวัสดีค่ะ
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 ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการกู
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการกูรูพยากรณ์
พยากรณ์ศาสตร์และศิลป์แห่งชีวิต
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้
หมอพิมพ์ยิปซีดวงดาว
หมอหน่องสองดาวนะคะ จะมา เอ่อเป็นผู้เป็นผู้
อยู่ อยู่กับท่านผู้ชมนะคะ
อ่า ในเรื่องของการทำนายดวง
ถูก ทำนายใช่แล้วค่ะ
ในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของเอ่อวิเคราะห์ดวงโดยใช้พลังของ
ตัวเลข
ตัวเลขนะคะ
หรือว่าเราเรียกกันว่าเลขศาสตร์นั่นเองนะคะ
ใช่ นะคะ ค่ะหมอพิมพ์คะวันนี้
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็จะได้เต็มอิ่มในเรื่องของการทำนาย ไม่ว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของเอ่อโชคลาภนะคะถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะ
ค่ะ
ดูดวงนะคะหรือเช็คดวงชะตาในด้านการงานการเงินโชคลาภฝาก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาที่ไหนดีคะ
ได้นะคะ ได้ที่เบอร์ สี่ นะคะ สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเก้าแปด ค่ะ
ค่ะก็คือ
นะคะ ร่วมกันส่งเข้ามาในทางรายการนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เราจะสุ่มผู้โชคดีนะคะ
อ่า
ในกรณีที่เกิดว่ามีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็จะคุณจะได้สิทธิ์ดูดวงกับทางหมอหน่องกับหมอพิมพ์ในรายการนะคะ
อืม ค่ะก็คือ
ส่งกันมาเยอะๆค่ะ
สิ่งที่ต้องส่งก็คือวันเดือนปีเกิด
ใช่แล้วแล้วก็คำถาม
ใช่ไหมคะแล้วก็คำถามที่อยากจะถาม
ค่ะ ค่ะแต่
นะคะเอาชัดๆสั้นๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ต้องระบุนิดนึงอะค่ะหมอหน่องก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะถามเรื่องเงินนะคะ
อืม อืม
เรื่องเงินต้องถามว่าบางคนชอบตั้งคำถามว่า
ค่ะ
อยากทราบเรื่องเงินว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเงินอะไรนะคะ คุณรอเงินอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะคะ หรือกำหนดจิตมาเลยว่ากำหนดคำถามมาเลยว่าภายในสองเดือนนี้
อืม
คุณจะกู้เงินผ่านไหมหรือคุณจะมีโชคลาภหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังรอคอยเงินจากคนรักหรือจากเพื่อน
อืม ใช่ ใช่ต้อง
หรือจากการกู้เงินอะไรต่างๆ
ค่ะ
ว่าจะผ่านไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมีเทอมหรือว่ามีระยะเวลาให้หมอพิมพ์เนี่ย
อืม
เราก็จะสามารถทำนาย คำพยากรณ์ของคุณออกให้คุณให้คุณทราบเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะถ้าเกิดมีระยะเวลาให้
อืม นะคะ แสดงว่าคำถามต้องชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะในเรื่องของการฝาก
ใช่
เอส เอ็ม เอสมานะคะค่ะวันนี้หมอพิมพ์นะคะพลังแห่งตัวเลขนะคะจะเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรนะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะก็เกี่ยวข้องกับตัวเลขแล้วนะคะตั้งแต่เวลาเกิด
ถูกต้องค่ะ ค่ะ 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 เวลาเกิด
วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็พศเกิด
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
และเราจะหยิบเลขพวกนี้มาใช้ในการทำนายดวงยังไงอ่า
อ่าได้ค่ะ ในวิชาที่ที่หมอพิมพ์ได้เรียนมานะคะ
ค่ะ อืมจากที่ไหนอ่า
กับ อาจารย์นบยิปซีดวงดาวค่ะ
โอเค
นะคะในในส่วนนี้วันนี้หมอพิมพ์จะมีเรื่องเกี่ยวเรื่องตัวเลขมาฝากทุกท่าน
ค่ะ อืม
นะคะ ก็คือว่าในแต่ละคนเนี่ยทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะมีเลขที่สัมพันธ์กับเราเนี่ยก็คือรหัสชีวิต
ค่ะ
นะคะ หมอพิมพ์ขออนุญาต เรียกว่ารหัสชีวิต
รหัสชีวิตอ๋อ
อ่าบางคนอาจจะงงนะคะว่าคืออะไรอ่ะ
อืม ที่มาที่ไปยังไง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงว่าต้องเรียกว่ารหัสชีวิตอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าการใช้ตัวเลขเนี่ยถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราจะคำนวณนะคะวิธีการคำนวณเนี่ยเราถามเราก็จะคำนวณจากวันที่คุณเกิด
อืม อืม
เดือนแล้วก็ปีนะคะเป็นเลขเป็นเลขสากล
เดือน อ๋อ แสดงว่าเราหยิบเอาวันที่เกิดของเขามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เดือนเกิด
ใช
เดือน่ไทยหรือเดือนสากลคะ
ค่ะเดือนสากลค่ะ
อ๋อ อย่างเช่น
มกราก็คือหนึ่ง
มกรา หนึ่ง อ๋อ
ค่ะ
กุมภาก็คือ
สองสามสี่ห้าหกไล่ไปเรื่อยไม่ใช่เดือนไทยนะคะต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อน
สอง อืม อืม ค่ะ แล้วพศเกิดล่ะคะทำอย่างไร
พศเกิดก็คือว่าเราจะใช้วิธีการคำนวณก็คือเอาพศที่คุณเกิด
อืม อืมค่ะ
นะคะลบด้วยห้าสี่สามเพื่อตั้งเป็นเลขคริสต์ศักราชนะคะ
อืมค่ะ
โดยจะเริ่มต้นได้หนึ่งเก้านะคะไม่ใช่เลขพศ
หนึ่งเก้าอ๋อค่ะ
วิธีการคำนวณง่ายๆสำหรับท่านใดที่อยากจะคำนวณเป็นนะคะร่วมกับหมอพิมพ์กับหมอหน่องในรายการนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หยิบปากกาดินสอกระดาษ
กระดาษปากกามาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดไปพร้อมๆกับเราสองคนถูกไหมคะเออ
ไปพร้อมๆกันนะคะหมอพิมพ์จะ แนะนำให้คุณนะคะ
แนะนำ ค่ะ
ได้คำนวณเป็นแล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ
ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะรู้ว่าคุณเหมาะ กับงานอะไร
อืมค่ะ
นะคะหรือว่าทำอาชีพอะไรได้หรือต้องระวังสุขภาพอะไร
ใช่เขาบอกว่า เลขศาสตร์เนี่ยบอกหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถูกปะ
ใช่
เลขศาสตร์นี้จะมีแค่
อืม
เก้าตัวเลข
ใช่ค่ะหนึ่งถึงเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ
หนึ่งถึงเก้าอืม เอาเรามาดูการคำนวณเลยดีกว่าค่ะ หมอ
ค่ะได้ค่ะคุณ
อ่ายกตัวอย่างเลย
หมอพิมพ์เอ่อหมอหน่องมีตัวอย่างใช่ไหมคะอ่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
อ่าเกิดคนเกิดวันที่สี่
ค่ะ
มกรา
ค่ะมกราก็คือเดือนหนึ่งนะคะ
อ่า พศสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะ
อืมค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านทันไหมคะ
อืม
นะคะอันนี้คือหมอพิมพ์กับหมอหน่องเนี่ยยกตัวอย่างนะคะวิธีการคำนวณง่ายๆก็คือใช้เลขวันที่เกิดวันที่สี่นะคะกับดวงตัวอย่างดวงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ อืมสี่ค่ะ ค่ะ
วันที่สี่แล้วก็เดือนที่เกิด
ค่ะ อืม
พศ ห้าร้อยเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบค่ะ วิธีการคำนวณเราเอาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบไปลบห้าสี่สาม
ค่ะ
นะคะลบห้าสี่สามนะคะเราก็จะได้คริสตศักราชออกมาก็คือปี
อืม อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะปีโอเคหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่ง อืม ค่ะ
นะคะได้หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดใช่แล้ว
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอ่าแล้วก็ก็คือแสดงว่าคนที่เกิดวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ก็คือเกิดวันที่สี่มกราคมปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถูกไหมคะอ่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็เอามาบวกกันนะคะทีละขั้นตอน
อืม อ่าเอาตัวเลขทุกตัวมาบวกกันเรียงเป็นหน้ากระดาน
นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะหน้ากระดานเรียงแถวเริ่มต้นจากเลขสี่นะคะสี่บวกด้วยเลขหนึ่งนะคะก็คือเดือนเกิด
ถูกไหมคะอ่าเอา เรียงแถวเลยค่ะ สี่ หนึ่งค่ะ อ่า
แล้วก็บวกด้วยปีที่เกิดหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ด
หนึ่ง บวกเก้า อืม
บวกเจ็ด
อืม
จะเท่ากับนะคะทันไหมคะท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม คือเอาทุกตัวมาเรียงหน้ากระดานทีละตัวบวกกันไปอืมค่ะ
ทุกตัว ใช่ค่ะ บวกกันทีละตัวถูกต้องค่ะหมอหน่องคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลขผลรวมอยู่ที่เลขเดี๋ยวค่ะนะคะสี่สี่เก้า
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ได้เลขมาทั้งหมดคือเลขยี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อทุกตัวรวมกันได้ยี่สิบเก้าค่ะอืม
ทันไหมคะ ใช่ค่ะ ได้เลขยี่สิบเก้า
อ่ะยังเป็นสองตัวอยู่นะคะ
นะคะ ยังเป็นสองตัวใช่ค่ะอีกนิดนึง
อืม ค่ะ
นะคะมีเคล็ดลับเพราะฉะนั้นยังเป็นเลขสองตัวอยู่เลขสองกับเลขเก้าเราก็นำเลขสองเลขเก้ามาบวกกันเท่ากับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ สองบวกเก้า
ใช่ค่ะสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด
อ่า ค่ะก็ยังเป็นสองตัวอีก
นะคะ แล้วก็มาบวกซ้ำให้เหลือเลขตัวเดียวก็คือจะได้เท่ากับเลข
อืม อ่า สอง
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าคนที่เกิดวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นคนรหัสเลขสอง
เลขสอง
อ่า
ค่ะเท่านี้แหละ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าแต่ละรหัสเลขตั้งแต่หนึ่งถึงเก้านั้นบุคลิกภาพจะเป็นยังไงการงานนะคะสุขภาพ
ค่ะใช่ค่ะ ใช
ตั่วเลขมงคลที่จะเหนี่ยวนำเข้ามาหรือตัวเลขที่ควรจะหลีกเลี่ยง
ใช่ค่ะ
เริ่มจากรหัสที่หนึ่งเลยค่ะอ่ารหัส
อ่านะคะหมอพิมพ์เริ่มเลยนะคะเลขหนึ่ง
ค่ะ เลขหนึ่งค่ะ
เอาละค่ะสำหรับใครที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ที่คำนวณกับร่วมคำนวณกับเราแล้วได้รหัสชีวิตออกมานะคะหมอพิมพ์จะเริ่มทำนายนะคะเริ่ม
อืม ค่ะ อืม
ตั้งแต่เลขหนึ่งก่อนนะคะสำหรับ
อ่ารหัสชีวิตเลขหนึ่ง
ใช่ค่ะเลขหนึ่ง
อืม
บอกด้วยว่าคนเลขหนึ่งเนี่ยมีลักษณะพิเศษ
อืม
เขาเรียกว่าฟ้าส่งมานะคะยังไงคะหมอหมอหน่องคะฟ้าส่งมาเนื่องจากว่า
ฟ้าส่งมาเกิดให้เป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นเลขหนึ่งหมดค่ะ
อ๋อเลขหนึ่งหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะเป็นอันดับหนึ่งมาที่หนึ่งอาอาจจะใช่ค่ะนะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเฉพาะด้านแน่นอนนะคะคนที่มีรหัสชีวิตเลขหนึ่ง
เป็นบ้านที่หนึ่งหรือเปล่าคะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ฉลาดมีไหวพริบนะคะมีความสามารถในการพูด
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนการงานทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำพูดแล้วจะได้เงินแน่นอน
อืม อื
นะคะ
ม
ลองคิดตามดูว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
อ่าแสดงว่างานประชาสัมพันธ์งานขาย
ได้ค่ะได
โฆษณาที่เกี่ยวกับการพูด
้ ได้ค่ะ ใช่ค่ะพูดแล้วได้เงิน
ทนายความได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าที่เกี่ยวกับการพูดทั้งหมดอ่า
สามารถใช่ค่ะ ใช่พูดแล้วได้เงินนะคะ
ถ้ารหัสเลขหนึ่งไม่พูด
ไม่ได้ตังค์ค่ะ <laughs> ไม่ได้เงินแน่นอนนะคะ
เกี่ยวข้องกันเลยกับการอืมเรื่องการพูดค่ะค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเลขหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เลขที่
เหนี่ยวนำ
ใช่ค่ะ
นะคะเลขที่เป็นมงคลกับคนรหัสเลขหนึ่งอ่าที่เราจะเอามาใช้เหนี่ยวนำในเรื่องของโชคลาภการเงินอ่ะ
อ่า ได้ค่ะ ก็คือ ค่ะเลขที่แนะนำนะคะให้ไปเสริมดวงชะตาของคุณได้กับเลขสองเลขห้า
อืม ค่ะ เลขสองกับเลขห้า
ใช่ค่ะ
อืมงั้นก็เอาเลขหนึ่งเลขสองเลขห้านี้เอามาเหนี่ยวนำในเรื่องของการเงินโชคลาภอะไรต่างๆได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะเอาไปรวมอยู่ในหมายเลขโทรศัพท์เลขทะเบียนรถ
อืม
หรือแม้กระทั่งที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆเลยเลขรหัสบัตร เอ ที เอ็ม อ่าหมอหนึ่งเคยเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อใช่ อ่าใช่เราต้องถูกต้องเขาเรียกต้องพิสูจน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะตัวเลขนี้
แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงเลขที่เป็นเลขสามกับเลขหก
อืม
นะคะคือเป็นเลขที่ไม่ค่อยจะ คือเหมือนกับว่าใช้แล้ว
คือจะเหนี่ยวนำในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะใช่ใช่
บางทีแบบมาเป็นรหัส เอ ที เอ็ม เงินก็จะหมด
ใช่ค่ะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าใช่ค่ะเก็บเงินไม่อยู่นะคะเก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นก็คือว่าลองเอาเลขเหล่านี้ไปเสริมดูสำหรับคนรหัสชุดเลขหนึ่งค่ะหมอหน่องค่ะ
เงินเข้ามาเงินออกไปอ่าประมาณนั้นอืม อืม
ค่ะ
แล้วมาดูในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
เป็นอย่างไร คนรหัสเลขหนึ่ง
สุขภาพรหัสชุดเลขหนึ่งเนี่ย
ควรที่ต้องระวังเลยล่ะ
ส่วนใหญ่แล้วที่หมอพบกับการดูดวงให้กับลูกค้านะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจทางเดินทางเดินของลมหายใจทั้งหมดในร่างกาย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อปอดหลอดลม
ปอดหลอดลม
ต่อมทอนซิลอักเสบนะคะแล้วก็
อืมแสดงว่าใช้เสียงกองเสียงอะไรต่างๆ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ
ค่ะ
ก็คือให้ระวังตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ
และเทพ อ่าที่
อ่าเรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบูชา
ค่ะ
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับใครที่ว่าดวงไม่ดีหรือว่าดวงตกหรือว่าอยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสามารถเสริมดวงด้วยการไปขอพรนะคะกับพระพิฆเนศก็ได้
อืม ค่ะ
นะคะหรือองค์เทพพระพ่อศิวะก็ได้นะคะแล้วแต่ตามสะดวกของท่านผู้ชมเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อที่วัดแขกก็ได้หรือว่าที่ไหนก็ได้ที่เขามีเอ่อองค์พ่อศิวะกับ
นะคะหมอ ใช่ค่ะ ใช่
หรือพระพิฆเนศเพื่อขอเรื่องของความสำเร็จถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะลองดูนะคะ
เมื่อกี้อ่า เมื่อกี้ก็รหัสเลขหนึ่งไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ คนรหัสเลขสอง
ค่ะเลขสอง
อืม
เลขสอง เราสังเกตดูว่าไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะเลขสองเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าเป็นรองนะคะอันดับจากเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ส่วนมากแล้วคุณจะได้มีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณเนี่ย
อืม
ได้แค่อันดับสอง
ดับสอง
นะคะจะส่วนมากนะจะไม่ค่อยได้ถูกเลือกก่อน
อ
นะคะจะเป็นคนืที่อยู่อันดับสองรองจากหนึ่งเสมอ
ม อ๋อค่ะ
แต่ข้อดีของคนรหัสชุดเลขสอง
อืม
เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามมีคนให้การสนับสนุนค่ะ
สนับสนุนเพราะว่าเป็นคู่
ใช่ค่ะ
อ่า ต้องมีคู่ใน่การสนับสนุนอ่า
ใช ใช่ค่ะถูกต้องค่ะหมอหน่องค่ะ
เขาเรียกไหมหัวเดียวกระเทียมลีบ <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะจะทำอะไรว่าการเงินก็มีคนช่วยเหลือ
ใช่ใช่นะคะ
นะคะลองสังเกตดูว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่สำหรับเรื่องผู้หญิงนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเพศหญิงเนี่ยบอกได้เลยว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์
อืม
นะคะ
อืม
ข้อเสียของคุณก็คือว่าอารมณ์เนี่ยจะหงุดหงิดแปรปรวนนะคะ
ค่ะ อืม
บางทีอารมณ์ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายถึงเย็นเนี่ยทรงอารมณ์ได้ไม่ทั้งวันแน่นอน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ใช่ค่ะจะหงุดหงิดนะคะบางทีเช้าตื่นมาอาจจะอารมณ์ดี
อืมค่ะ ค่ะ
พอสายๆกลางวันแล้วหงุดหงิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกับการที่อารมณ์หงุดหงิดเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันมีผลเสียเกี่ยวกับเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะครอบครัว
อืมค่ะ
นะคะบางทีก็อารมณ์เสียมากเงินไม่เข้า นะคะใช่
ใช่ เขาถึงบอกว่าถ้าคนรหัสเลขสองเนี่ย วันโชคดี วันหวยจะออกห้ามอารมณ์เสียถูกไหมคะต้องยิ้มไว้นะคะ
ใช่ค่ะยิ้มไว้ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
สุขภาพมาเลยค่ะ
สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับโรคเลือดค่ะ
โรคเลือดก็คือน้ำ
ใช่ค่ะหรือระบบน้ำในร่างกาย
อืม ไม่ว่าจะเป็น
นะคะอืม
เลือดน้ำเหลือง
ใช่ค่ะไม่ค่อยดี
ต้องระวังไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
นะคะ
แล้วระบบภายในสตรีแล้วคะ
ใช่เป็นเหมือนกันนะคะบางท่านนี่โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยรอบเดือนอาจจะมีมากกว่าผิดปกติหรือไม่งั้นก็ต้องปวดท้องเป็นประจำ
อืม อืม อ๋อค่ะ
นะคะต้องกินยาควบคุมนะคะสำหรับคนที่รหัสชีวิตเลขสอง
อืมนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เทพที่เป็นผู้หญิงแหละค่ะคุณ
อืม ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นนางไม้
อืม
นะคะแม่ตะเคียนนะคะหรือพระพระแม่อุมาก็ได้หรือว่าพระแม่ลักษมีก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เทพเป็นผู้หญิงหรือแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะสำหรับใครที่อยากจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าอยากจะบูชานะคะก็สามารถใช่ใช่ใช่ค่ะหมอน้องค่ะ
ก็เทพองค์ผู้หญิงทั้งหมดใช่ไหมคะ และที่สำคัญตัวเลขอ่า
ตัวเลขที่เป็นมงคลหรือว่าที่
สำหรับคนรหัสเลขสอง
ที่เสริมนะคะเลขสี่ค่ะเลขสี่
อ่าใช่ค่ะเลขสี่อืม
เลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลขเจ็ดกับเลขแปด
อ๋อ แสดงว่าในรหัส
อืม
เอ ที เอ็ม ถ้ามีเจ็ดกับแปดนี่ เงินแทบจะไม่เข้า หรือเงินไม่เข้าเลย
มีก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเป็นเลขเป็นเลขที่เราหลีกถ้าหลีกเลี่ยงเลี่ยงได้เนี่ยเออหมอพิมพ์แนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถของคุณก็ตามนะคะแต่ไม่เสมอไปนะคะเพราะอย่าลืมว่าเลขทะเบียนรถเนี่ยเป็นเลขที่เคลื่อนไหวบางครั้งเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเลขนี้จะดีหรือไม่ดีกับเรา
นะคะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะถ้าเกิดคุณออกบ้านมันก็มีโอกาสที่เรามีความเสี่ยงสูงใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ใช่นะคะ
นะคะก็ต้องขอฝากไว้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับเอ่อเราผ่านไปแล้วนะคะสำหรับพลรหัสเลขหนึ่งกับเลขสอง
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อีกสักหนึ่งรหัสดีไหมคะ
ค่ะ
อีกสักหนึ่งรหัสแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดเข้าเอ่อสู่รายการเลขสามนะคะในรหัสเลขสามค่ะ
เลขสาม ใช่ค่ะเลขสามได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเลขสามเราบอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านผู้ชายเนี่ยถ้าใครที่มีที่สามารถบวกลบออกมาแล้วบวกออกมาแล้วเนี่ยมีรหัสชีวิตเลขสาม
อืม ค่ะ
นะคะแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ดวงมีนารีอุปถัมภ์หรือมีญาตินะคะที่เป็นผู้หญิงเป็นแฟนเป็นแม่
อืม ค่ะ
นะคะคอยอุปถัมภ์หรือเพื่อนฝูงนะคะจะดีมากๆเลยส่งเสริมได้ดีมากๆนะคะ
อืม อืม
แล้วเหมาะกับการงานที่จะทำร่วมกับผู้หญิงได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ
ก็ในเรื่องตรงนี้ก็คือว่าถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็คือจะมีเอ่อญาติผู้ใหญ่หรือว่าผู้หญิงคอยให้การสนับสนุน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะหุ่นจะออกทุ้มๆหน่อยหรือเป็นผู้ให้นะคะเป็นผู้คนที่มีจิตใจดีหรือว่า
อ่าค่ะ อืม
ชอบที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ
อ่า โอเคค่ะ
นะคะซะส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเรื่องสุขภาพที่ต้องระวัง
สุขภาพแน่นอนมีความเป็นอยู่ดีมากเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแล้วล่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะระวังเกี่ยวเรื่องความดันแล้วก็การทำงานของหัวใจด้วย
อ่าโอเคและตัวเลขที่เหนี่ยวนำเรื่องดีๆเข้ามา
นะคะ ค่ะ ตัว ถ้าตัวเลขที่เหนี่ยวนำบอกได้ว่าเป็นเลขเลขเอ่อเลขสามเลขหกเลขเก้าค่ะอืม
อืมสามหกเก้า
ค่ะและหลีกเลี่ยงเลขหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อีกนิดนึงเทพที่จะบูชาค่ะ
เทพผู้หญิงได้หมดเช่นกันเป็นพระแม่ทุรคาพระพระเอ่อเป็นพระแม่ลักษมีก็ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นในส่วนของเอ่อพระแม่ธรณี
โอเคดี
นะคะหรือไม่ง่ายง่ายๆเลยนะคะบูชาแม่ของตัวเองนั่นแหละไหว้นะคะหมั่นขอเข้ามานะคะง่ายๆเลยดีที่สุดค่ะ
อืม ดีที่สุด ค่ะ เขาเรียกเป็นพระอรหันต์ในในบ้านถูกไหมคะ
จะเหมาะมาก ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ก็เราได้คุยกันมาจนถึงเอ่อรหัสชีวิตหนึ่ง สอง และสามนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพบกันในช่วงต่อไปนะคะ พักพบกับสิ่งดีๆ สักครู่นะคะ แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกับตัวเลขที่เหลือนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ